น่ะแกะเลยครับ
ด้วยจำชื่อ
<laughs>
อุ๊ย อุ๊ย
ใช่ได้ของแถมมา
อุ๊ย ของแถม
ใช่ได้ของแถมมาด้วย
แกะของแถมก่อนเลยได้ไหม
มีของแถมกี่อันดูก่อน
มีอันเดียว
มีอันเดียวใช่ไหม โอเคดูของแถมก่อนมา
นี่
ไหนหันให้กล้องดูสิ มีอันนี้กับอะไร
กับค่ายเบบี้
อันนี้ คายเบบี้
อันนี้แถม ดูของแถมก่อนเลยละกัน
คืออะไรเป็นอะไรรู้ป่ะ
มีแต่หัวหรือเปล่า
ไม่น่าใช่
ปกติ เฮ้
ไหน
คืออะไรอ่ะ ติดตู้เย็นเหรอ
น่าจะใช่
น่าจะใช่ นี่
เป็นอะไรที่ติดตู้เย็น
น่าจะเป็นที่ติดตู้เย็นแต่ว่าเขาแปะกาวมา
เบาๆเด้อเบาๆเด้อ เบาๆเด้อ
เบาอยู่แล้วจ้า แต่เขาเปิดไม่ออกอ่ะ
ไหนอะ
เขาดึงไม่ขึ้น เธอเก่งเธอดึงให้หน่อย
อยู่หลังกล้องต้องมาเปิดให้อีกขึ้นมาทีละอันเลย
กล่องแรก เธอว่าได้ตัวไหน
หืม
เขาว่าได้ตัวนี้
เฮ้ยเกินไป
<laughs> เขาว่าได้ตัวนี้
เกินไป
เขาว่าได้ตัวนี้
เกินตัวเนี้ย
เฮ้ยต้องอยากได้ตัวนี้ก่อนเด้
เออนะเปิดมาเถอะเปิดเลย
ลองแกะดึงอย่างเงี้ย หรือว่าจะลองแซะดูไหม
ลองแกะดูดิ
สรรหา
<laughs> ง่ายกว่าปะ
ก็ดูง่ายกว่านะ เขาว่าอย่างนี้มันเก็บง่ายด้วย
อืม
ไม่สปอย ไม่สปอย ไม่ดูการ์ด
ไม่ดูการ เห็นแล้วดิ
เมื่อกี้อะไรเด้งออกมา จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ไม่รู้
เมื่อกี้มันสารกันชื้นหรือเปล่า
ไหนขอดูในกล่องก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ไม่ได้ ดูด้วยกันดิขี้โกง
ไปเลยไปเลยเปิดมา
ปุ๊บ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 เอ้ย ใช่ตัวที่เธอชี้ปะ
ไม่นะไม่ใช่ ใช่วะไม่ใช่ ไหนดูดิ
นี่
อืม นี่นะ
การ์ด น้องชื่ออะไร แวมไพร์
เป็นพาย ไอ้สวยเนี่ย
เออ
นะ สวยสวยวางตั้งไว้
ตรงนี้อ่ะ กลัวปัดน้องตก
ไม่ตกหรอก
กล่องที่สอง
อืม
โอ้โห ไม่ขาดด้วย
ดึงเลยช่างมัน
สุดยอดจริงๆ
ไปดู
ตึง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 
เห็นยังอ่ะ
ยังไม่เห็น อันนี้ของกิน
โอ้ย
เล่น ตึ๊บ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  ไม่ให้ดู
อะไรวะเอาสารกันชื้นไปด้วยเนี่ยเอาไปกินเล่นไป
<laughs> น้องเป็นใคร
อืม
น้องเป็นใคร น้องชื่อ อ่านไม่ออก
ชื่ออีหยังอืม
อ่านไม่ออก
เออช่างมันเถอะ
อยากพยายามอ่านจัง น้องตัวนี้ก็น่ารักอีกแล้ว
นี่ดูดูดู สวยนะ
อืม
สวยดีสวยดี วางนี่เลย กล่องเลยขอเลือกกล่องได้ไหม
ได้
ซ้ายบนสุดนั่นน่ะ
ซ้ายนี่ ไม่ดีสักกล่อง แกะ ดึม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 อุ้ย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 ไม่เห็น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 
หน่อยการติดมาด้วยนะ
ดึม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 อุ้ย ทำไมตัวนี้ห่อมา ทำไมน้องพิเศษกว่าตัวอื่น
ไม่รู้ คือตัวอะไร
ตัวไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต่อนะ
นี่
อุ๊ยเขาลืมไปว่ามันต้องแกะตรงนี้
มันดึงออกได้เลยทางหัว
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ดึงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ นี่นี่นี่
เธอฉีกให้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว สวย
มีกระดิ่ง กล่องอยู่ที่เธอปะ
อยู่
เขาอยากดูหน่อย
ไม่มีอยู่ที่เธอ ใช่เหรอหมุนเหรอ
หมุน จะหมุนไม่เข้า
มานี่ดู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  อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยววางไว้ไหนวางไว้นี่
อืม ตึง ยังไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะแกะแบบนี้
อืม เออนั่นแหละ
อุ้ยกล่องนี้แกะสวย
ไหนดูข้างในดิ
ดวงดีนะดวงดีนะเนี่ย ดวงนี้แกะสวย
แอบดูดิ
อ่ะ เอาไปกินเล่น
เด็กเวน เห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็น
ขอฉีกอ่ะ
ได้
นี่นี่นี่
ดึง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 
เฮ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ย
แดงๆข้างในอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
หลอกเขาเปล่า แดงจริงว่ะ
อืมแต่น่าจะเป็นไอตัวนั่นแหละ
วาย
นั่นแหละ
น้องหัวทิ่มออกมา
มีอะไรก็ว่าข้างในอ่ะ
ไม่มีนะ
อ๋อมอมมี่มอมมี่
ในกล่องก็ไม่มี
นี่นี่นี่ดู โอ้สวยนะ
สวย
ตัวนี้สวย
สีหวานมากเลย
อืม
เขาทำกล่องน้องหายไปเลย
อืม นี่ โอเค
อ้าว
หืม อะไรอ่ะ หน้าผากถึก
มี prop เห็นอย่างนี้ก็รู้เลยดิว่าตัวไหนอ่ะ
อืม
ไม่ต้องลุ้นเลย
แกะเลย
ไม่ต้องลุ้นเลย เอ๊ะ ทำไม หายอีกแล้ว
อืม
แค่ใส่ครอบเฉยๆใช่
เหรอ ไหนหันดูอ่ะ
แค่ครอบแค่นี้
อืม ตรงหัวมันนะ
เออแค่แขวนไว้
อืม
Nurse เนี่ย กาด ชึบ อุ้ยเขาเห็นแล้วอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ วาย วายเห็นแล้ว
เขาเห็นแล้วอ่ะ นี่
ในตัวนี้สวยจัง
สีสวยมาก
อืม โอ้ย นี่เหมือนเป็นลูกแก้วอะมันแก้วแก้ว
ขอดูมั่งขอดูมั่ง
โหทำดีกว่าตัวอื่นอีกอะอันเนี้ยสวย
ต้องติดอย่างนี้
นี่สวยมาก เป็นดอกไม้ โอ้สวย อืม ลองดู เห็นนะ
อืม แต่มองดีๆแอบเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะผักกาดขาว <laughs> ผักกาดขาวสีแดง
<laughs> วางนี่วางนี่ มาต่อเลย
ตัวนี้ดูตัวเลขอุ้ยมี prop ด้วย โซ่ prop เป็นโซ่ ตัวไหน
เป็นอะไรนะ
เป็นโซ่
เป็นโซ่
แกะให้หน่อย นี่
โอ้ยตัวนี้สวยจัง
เมื่อกี้เขาก็เล็งไว้อยู่ แต่เขาจำชื่อไม่ได้
อืม
อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะ กองกอยนี่ภาษาอังกฤษปะ
น่าจะใช่
จริงเหรอ
อืม นี่
กา โกย
กระกวย
อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่เขาเห็นคำนี้แล้วเขานึกถึงกองกอย
อืม นี่สวย
เอาแล้วโซ่อ่ะ
ตัวนี้
เป็นหน้ากากผี
นี่นะหน้ากาก นี่
ดึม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  อู้ น้องหัวเหม่ง <laughs> น้องหัวเหม่ง
ไอหัวล้าน มันหัวล้านดูดิ นี่เขาให้ใส่หน้ากากนี้เข้าไป
ไหน โอ้ไม่ล้านแล้ว
ดูดุเลย
ดูเท่เลย
เท่เลยนี่ดู นี่ เท่มากตัวนี้ นะ
ใช่
โอเคเอาวางนี้
ไม่รอช้าเลยแล้วกัน เพราะว่าแกะช้าอยู่แล้ว
นี่แหละที่เข็ดนี่แหละ
ทึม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 
เฮ้ยไม่อยากดูไหมเนี่ย
ก็อยากรู้
แล้วตัวอะไร
ไม่รู้ ไม่เคยเห็นนี่ แอบดู
อะไร
อุ้ย อุ้ย
อืม
ตัวนี้น่ารักจัง
อืม
Fake Angel อุ้ยขอโทษ
โอ้ยล่วง
Fake Angel
อืม
เขาจำชื่อได้เก่งไหม
เออสวยดิตัวนี้สวย
ใช่ไหม สีเขียวเลยอะ
อืม เขียวอือเลย นี่สวยตัวนี้สวย Fake Angel โอเค
ตัวสุดท้าย
เอามันวางไว้นี่ ไอหมอนี่
อุ้ย กล่องนี้แกะง่ายจัง เอาแล้ว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ทึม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 
รู้แล้วตัวอะไร
จริงเหรอ
เออ ตัวใส่แว่นสีเหลือง
ทำไมอ่ะ ทำไมเองไม่คิดว่าเป็น secret
ไม่ก็มันเหลือตัวสุดท้าย
ถ้าเป็น secret มันอาจจะเอาเป็น secret ก็ได้นะ
ไม่เอาดึงออกมาเลย นี่ไง
ไม่สนุกเลย
เห็นป่ะ
เองหมดหวังอ่ะ
โธ่มันต้องเป็นความจริงยอมรับความจริงซะ
มีพ็อปด้วยนี่พ็อปน่ารัก
นี่ไอเด็ก
ตุ๊กตาเน่าเพราะเป็นตุ๊กตาเน่า
ไอเด็ก ไอเด็กไอเด็กสะพายเป้
แล้วตัวนี้ใส่ไหนอ่ะ กอดเหรอ
ไหน
นี่
นี่สวย ไอตัวนี้สวยนะเนี่ย
ใช่ กอดเหรอหรือยังไง
ให้มันกอดใช่อ่ะวางไว้ตรงกลางเลยให้มันกอดไว้
ขอกอดก่อน กอดยังไงอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย
อืม
ปึ๊บไหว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  ตึ๊บ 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 นี่
อืม นี่คือทั้งหมดที่เราได้วันนี้
secret ไม่แตก
วายอย่างซวย
สงสัยบุญวาสนาเราหมดไปกับ
กล่องนั้น
กล่องอื่น
ใช่
เห็นทุกตัวไหม
เห็นทุกตัวแล้ว
เห็นทุกตัวไหม
เนี่ยมีแค่นี้พอแล้วโอเค จบคลิป บ๊ายบาย